สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะทั้งสามทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะการพยากรณ์นะคะ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และก็ทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะในสัปดาห์นี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ ซึ่งก็จะเข้ากับเนื้อหานะคะวิทยาศาสตร์กันแล้วนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้เรียนรู้ที่สองนะคะก็คือเรื่องของแรงและก็พลังงานค่ะ โดยนะคะมาบทที่หนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของแรงลัพธ์และก็แรงเสียดทานนะคะ ซึ่งเราจะเรียนเรื่องของแรงลัพธ์กันก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนก็จะมาเรียนรู้กับคุณครูมิ้งนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาเอ่อเรียนรู้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กับคุณครูมิ้งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูมิ้งอีกแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างเนาะอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยที่สองแล้วนะ เรื่องแรง และพลังงานเนาะหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาเรียนก่อนก็คือแรงลัพธ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เนื้อหาสไลด์ต่อไปเลยค่ะ อ่านักเรียนสงสัยไหมคะว่าแรงคืออะไรคะ ค่ะแรงก็คืออำนาจหรือสิ่งที่สามารถทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ ซึ่งแรงจะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ ที่ประกอบไปด้วยขนาดและทิศทาง แล้วก็มีหน่วยเป็นนิวตัน จำไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ หน่วยนิวตันก็คือ ตัว N ใหญ่นั่นเองเนาะ แรงในทางวิทยาศาสตร์มักจะใช้เส้นและลูกศรนะคะในการแทนขนาดและทิศทางนะคะ อ่ะทีนี้เส้นก็ใช้แทนแรงนะคะ หัวลูกศรจะใช้แทนทิศทางของแรง แรง A มีทิศทางไปทางไหนคะ ทางขวาเนาะ แล้วแรง B ล่ะคะ ก็ต้องมีทิศทางไปทางขวาเช่นกัน ลูกศรไปทางเดียวกัน แต่แรง C นะคะ มีลูกศรไปทางซ้าย ดังนั้นทิศทางมันก็จะไปทางซ้าย จะต่างจากทิศทางของสอง อ่า สองลูกศรนี้เนาะ อ่ะทีนี้ แรง B กับแรง C เหมือนกันตรงไหนคะ น่าจะเหมือนกันตรงขนาดแรงเนาะ ความยาว ดังนั้นแรงก็น่าจะเท่ากัน อ่า และทีนี้แรง A กับแรง B อะคะ มีความเท่ากันไหม ในเรื่องของขนาดของแรง ไม่เท่ากันนะคะ ใครตอบเท่ากันตีเลยนะ เออ นี่เห็นไหม สังเกตได้ว่าแรง A เนี่ยจะมีขนาดสั้นกว่าแรง B นะ ดังนั้นแรง A เนี่ยก็จะมีแรงที่น้อยกว่าแรง B ค่ะ ไปต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมกันนะคะ ค่ะ แรงมีทั้งขนาดและทิศทาง เราสามารถเขียนแผนภาพแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยใช้ลูกศร กำหนดให้ลูกศรแสดงทิศทางของแรงที่มากระทำความยาวของลูกศรแสดงขนาดของแรง โดยถ้าขนาดแรงน้อยเนี่ย ความยาวของลูกศรเป็นไงคะ จะสั้นค่ะ แต่ถ้าขนาดของแรงมาก ความยาวของลูกศรจะเป็นไงคะ จะยาวค่ะ เช่นเด็กคนนี้นะคะ ที่ผลักตู้อยู่เนี่ยค่ะ แรงออกแรงแตกต่างกันเนาะ แรงฝั่งซ้ายก็จะออก สามสิบ นิวตันนะคะ แรงฝั่งขวาก็จะออก หกสิบ นิวตันนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเขียนแผนภาพกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนแผนภาพแสดงแรงที่เด็กกระทำต่อตู้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็แรงฝั่งซ้ายน้อยกว่าฝั่งขวา ดังนั้นลูกศรก็จะมีความ ความยังไงคะ อ่า สั้นกว่าฝั่งขวา มี สามสิบ นิวตัน ก็แรงแค่นี้ค่ะ แต่หัวลูกศรก็คือไปทางขวาทิศทางเดียวกัน เนาะ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าออกแรงเยอะ หัวลูกศรจะยาว แต่ถ้าเมื่อใดที่ออกแรงน้อย ลูกศรจะสั้นนะคะ โอเค ไปสไลด์ต่อไปเนาะ อ่า อันนี้ครูมีอะไรมาให้พวกเราคิดนิดนึง อ่า ฝึกสมองกันหน่อย อ่า รูปใดแสดงแรงขนาด ห้าสิบ นิวตัน ที่กระทำต่อกล่อง เห็นไหมคะ อันนี้ตัวอย่าง ก็คือครูกำหนดมาให้แล้ว นี่ก็จะเป็นความยาวของลูกศร หนึ่งร้อย นิวตัน ดังนั้นเขาให้เราหาอะไรคะ อ่า ให้หาแรงที่ออกแค่ ห้าสิบ นิวตัน ที่ครูสอนไปเมื่อข้างต้น ลูกศรกับหัวลูกศรนะ อ่า ทีนี้เรามาดูกัน ถ้ามัน ห้าสิบ นิวตันอ่ะ ห้าสิบ มันน้อยหรือมากกว่า หนึ่งร้อยอะคะ อ่า มันต้องน้อยกว่า ดังนั้นมันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งแค่นี้ อ่ะ ทีนี้มาดูรูปหนึ่งกับรูปสอง อันไหนคะ อันนี้ผิดนะคะ ไม่ใช่นะคะ เห็นไหมคะ ยาวกว่า ยาวมากด้วย ไม่น่าใช่เนาะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็จึงเป็นรูปที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อย่าสับสนนะคะทุกคน ค่ะ ทีนี้แรงลัพธ์ก็คือแรงที่มันเป็นผลรวมของหลายๆแรงนะคะ ที่มากระทำต่อวัตถุ มันเป็นยังไง มีกรณีไหนบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะของแรงลัพธ์กันนะคะ ค่ะ กรณีที่หนึ่ง แรงลัพธ์มาจากผลรวมของแรงสองแรงนะคะ ดังภาพนะคะ มีวัตถุหนึ่ง แล้วก็มีแรงหนึ่งออก ห้า นิวตัน อีกแรงหนึ่งก็ออก เจ็ด นิวตัน ก็จะหาได้อย่างนี้นะคะ แรงลัพธ์เท่ากับ ห้า นิวตัน ค่าที่น้อยกว่านะคะ เอามาบวกกับ เจ็ด นิวตันนะคะ คำตอบมันก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง นิวตัน ก็คือนำมาบวกกัน นำมารวมกันนั่นเอง ดังนั้นแรงมันก็ออกไปทางทิศทางเดียวกันเนาะ ดังนั้นแรงมันก็จะไปทางขวานะคะ ไปกรณีที่สองกันเลยเนาะ กรณีที่สองนะคะ แรงลัพธ์ก็จะมาจากการหักล้างของแรงสองแรงนะคะ ก็คือจะมีวัตถุอยู่ตรงกลาง แล้วก็ทั้งสองฝั่งมีการออกแรงนะคะ มีการออกแรงที่ไม่เท่ากัน ด้านหนึ่งออก เจ็ด นิวตัน อีกด้านหนึ่งออก ห้า นิวตันนะคะ ดังนั้นการหาแรงลัพธ์เราก็จะหาได้โดยเอาค่าที่มากกว่านะคะ มาหักล้างกับค่าที่น้อยกว่า หรือเอามาลบกับค่าที่น้อยกว่านะคะ ก็คือ ห้า นิวตันนั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้ สอง นิวตันนะคะ ดังนั้นทิศทางเราจะดูยังไงคะ ก็ดูจากค่าของแรงที่ออกนะคะ ไปทางไหนมาก ดังนั้นทิศทางมันก็จะต้องไปทางนั้นนะคะ ก็คือทางซ้ายนั่นเองนะคะ กรณีที่สามค่ะ แรงลัพธ์มาจากการหักล้างของทั้งสองแรงเหมือนกัน แต่มีค่าเท่ากันเลย ดังนั้นแรงลัพธ์มันก็จะเท่ากับศูนย์นะ เห็นไหมคะ แรงเท่ากันลบกันเท่ากับศูนย์ เท่ากับ ดังนั้นถ้ามันมีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ย แปลว่าวัตถุนั้นจะไม่ขยับนะคะ หรือว่าวัตถุก็จะหยุดนิ่งไปเลย อ่า นักเรียนพอทราบไหมคะว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องใช้หลายคนช่วยในการออกแรง ติ๊กตอก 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 อ่า มีคำตอบอยู่ในใจแล้วทุกคนใช่ไหมคะ มันมีหลายกิจกรรมมากค่ะ แต่เพื่อการที่อ่านักเรียนได้เห็นภาพครูก็จะเอาตัวอย่างให้ดูเนาะ ก็อย่างเช่นการแข่งเรือนะคะ ที่มีหลายๆคนนั่งนะคะ ก็ช่วยกันออกแรงเนาะ เออนี่ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ต้องใช้คนหลายคนช่วยในการออกแรงนะคะ เรามาสรุปกันดีกว่านะคะ สรุปแล้วแรงก็คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง แสดงได้โดย โดยอะไรคะ การเขียนภาพนะคะ โดยความยาวเนี่ยของลูกศรจะแทนขนาดของแรง หัวลูกศรก็คือแทนทิศทางของแรงที่มากระทำนะคะ แต่ถ้ามีแรงหลายๆแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ เราก็จะต้องหาผลรวมของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุ หรือการหาแรงลัพธ์นั่นเองค่ะ อ่า หมดแล้วเนาะ เป็นไงบ้างคะ เนื้อเรื่องยากไหม ทำได้กันหรือเปล่า อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ แล้วก็ใบงานที่ครูให้ไปก็ต้องทำกันด้วยนะคะเด็กๆ เพื่อที่เราจะได้มาเรียนเนื้อหาเรื่องแรงเสียดทานต่อในคาบต่อไปนะคะ ค่ะ เนื้อหาของครูในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้กับคุณไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม กรณีด้วยกันนะคะ ทีนี้แหละนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดที่สามขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดแรงลัพธ์ ซึ่งมันจะมีสองแผ่นด้วยกันนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าแบบฝึกหัดทำอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยใช้เส้นและลูกศรตามกำหนดนะคะ คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อที่เหลือนักเรียนลงมือทำเอง อ่ะ มาดูข้อแรกกันค่ะ แจ็คสันออกแรง สามสิบ นิวตัน แบมแบมออกแรง ยี่สิบ นิวตัน เจ บี ออกแรง สามสิบห้า นิวตัน โดยผลักวัตถุไปทางด้านซ้าย อ่ะ เราจะเขียนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อได้ยังไงคะ อันดับแรกเราดูก่อนเลยค่ะว่าเขาผลักวัตถุไปทางนะคะ วัตถุจะต้องไปทางไหน อ่า เขาบอกว่าผลักวัตถุไปทางด้านซ้าย นั่นหมายความว่าถ้าผลักวัตถุก็ต้องอยู่ทางนี้ค่ะ อ่า หัวลูกศรต้องชี้ไปทางด้านซ้าย อ่ะ คนแรกคือใคร แจ็คสัน ออกแรง สามสิบ นิวตัน นักเรียนก็เติมลูกศรค่ะ แล้วก็เติม สามสิบ นิวตันตรงนี้ลงไป หน่วยตรงนี้นักเรียนจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือว่าจะเขียนเป็นตัว เอ็น ใหญ่ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ แบมแบมออกแรง ยี่สิบ นิวตัน อ้าว ยี่สิบ นิวตัน มันมากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบ คะ อ้าว น้อยกว่า สามสิบ ฉะนั้น ความยาวของลูกศรจะต้องสั้นกว่า หรือว่ายาวกว่า สามสิบ หรือว่าเท่ากับคะ อ่าจะต้องสั้นกว่า สามสิบ นิวตันค่ะอ่านักเรียนก็เติมลงมาแบบนี้นะคะหัวลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายเติม ยี่สิบ นิวตัน สุดท้ายค่ะ เจ บี ออกแรง สามสิบห้า นิวตัน สามสิบห้า นิวตันเป็นยังไงคะ เป็นแรงที่มากที่สุดในนี้ ฉะนั้นเส้นของลูกศรจะต้องเป็นยังไงคะ จะต้องยาวที่สุดแบบนี้ค่ะ และนักเรียนก็เติมหน่วย สามสิบห้า นิวตันลงไปนะคะ ก็ข้อหนึ่งก็จะทำประมาณนี้นะคะ อ่ะมีอีกหนึ่งข้อนักเรียนต้องลงมือเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อสองใหญ่นะคะ จงหาค่าแรงลัพธ์และเขียนทิศทางของแรงนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนมาดูข้อหนึ่งค่ะ คุณครูกำหนดภาพไว้ให้แล้วนะคะ นักเรียนดูลูกศรนะคะ มัน หัวลูกศรชี้ไปทางด้านไหนคะ ไปทางด้านขวาอ่ะทีนี้มีแรงอยู่สองแรง แรงมันมาทิศทางเดียวกันหรือคนละทิศทางคะ อ่าแรงมาในทิศทางเดียวกัน ถ้ามามาในทิศทางเดียวกัน เราต้องทำอะไรมันคะอ่าเราต้องทำการมารวมกันหรือมาบวกกันนั่นเองค่ะ โดยนำเอา ห้า นิวตันบวกกับ ห้า นิวตันอ่ะตัวเลขง่ายมากเลย ห้า บวก ห้า เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบ นิวตัน นักเรียนก็เติมลง ทีนี้ค่ะ ถามว่าทิศทางของแรง นักเรียนดูหัวลูกศรค่ะอ่ามันมาในทางทิศทางเดียวกัน และหัวลูกศรลูกศรชี้ไปทางทิศไหนคะ ไปทางด้านขวาค่ะ ฉะนั้นนักเรียนก็เติมไปว่าไปทางขวานะคะอ่าทีนี้ข้อต่อไปทำได้เองเลยนะคะครูหยกจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ซึ่งอาจจะยากนิดนึง บางคนอาจจะงงทำไมมันมีหลายทางหลายลูกศรหลายแรงจังอ่ะมาดูกันที่ข้อห้านะคะ ข้อห้าเนี่ย โอ้ มีแรงทั้งหมดห้าแรงด้วยกันค่ะ แรงที่ไปด้านขวานะคะ มีเจ็ดนิวตันถึงสามแรง และแรงที่ไปด้านซ้ายมีสิบนิวตันสองแรงอ่ะทีนี้เราจะทำยังไงคะ ในเมื่อ มันมีสองฝั่งสองแรงสองข้างนะคะ มาอย่างนี้เราจะทำทีละฝั่งก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้นักเรียนเลือกทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะคะอ่ะเอาฝั่ง นี่ค่ะ เอาฝั่งที่ไปทางด้านขวาก่อนนะคะเจ็ดนิวตันมีอยู่ถึงสามแรงนี่เลยค่ะ เราใส่ลงไปอย่างนี้ใส่วงเล็บลงไปเลยนะคะเจ็ดนิวตันบวกเจ็ดนิวตันบวกเจ็ดนิวตัน แต่ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ เรามาด้านขวาต่อนะคะแรงอ๋อไม่ใช่ด้านขวาสิ แรงที่อยู่แรงที่ไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็คืออะไรคะ มีสิบนิวตันอยู่สองแรงค่ะ เราก็มาทำการใส่วงเล็บ นะคะสิบนิวตันบวกสิบนิวตันนะคะ จากนั้นนำทั้งสองวงเล็บมาทำอะไรกันคะอ่ามันอยู่กันคนละฝั่งเลย มันอยู่กันคนละทิศทาง ต้องนำมาหักล้างกันหรือว่ามาลบกันนั่นเองค่ะ ใส่เครื่องหมายลบไปเลย จากนั้นค่ะ หาค่าในวงเล็บนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็น ยี่สิบเอ็ด นิวตัน อ่า ต่อมา สิบบวกสิบ นิวตันเป็น ยี่สิบ นิวตัน ทำเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ อ่า ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิวตัน ลบ ยี่สิบ นิวตัน ผลลบเหลือเท่าไหร่คะ ตัวเลขง่ายมากเลยคือ เหลือแรงลัพธ์ หนึ่ง นิวตันนั่นเองค่ะ ทีนี้ล่ะ ทิศทางของแรงไปทางไหน นักเรียนดูซิว่าแรงฝั่งไหนคะที่มันมีค่ามากกว่ากัน แรงที่มีค่ามากกว่าหมายความว่าแรงมันจะทิศทางของแรงมันจะไปทางด้านนั้นค่ะ อ่า ก็คือแรงที่ไปทางด้านขวานั่นเองค่ะ โอเค หวังว่าจะไม่ยากนะคะ หวังว่านักเรียนน่าจะทำได้นะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ก็ถ้าใครทำเสร็จแล้วเนี่ยระบายสีกล่องของให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มี เนื้อหาการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนออนไลน์กันแบบเต็มรูปแบบนะคะสำหรับชั้นป ห้า ก็เดี๋ยวรอพบครูหยกในการเรียนออนไลน์นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ย สงสัยทำอะไรไม่เป็นยังไงงงยังไง เดี๋ยวเราเจอกันในการเรียนออนไลน์ในวันพฤหัสที่กรกฎาคมค่ะ อ้าว สำหรับวันนี้นะคะ ก็ หมดเนื้อหาเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่การเรียนออนไลน์นะคะ ครูหยกไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลืมทบทวนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะ